สวัสดีทุกคนค่ะ เราจะมาเช็คความต่อเนื่องของกราฟกันนะคะ กราฟของเราในที่นี้คือกราฟ G ค่ะ เราจำบทนิยามความต่อเนื่องของกราฟได้ไหมเอ่ย ที่มี สาม ข้อนะคะ ตามนี้นะคะ บทนิยามความต่อเนื่องจะมี สาม ข้อนี้นะคะ ซึ่งกำหนดว่า f เป็นฟังก์ชันค่าจริงใดๆนะคะ เราจะกล่าวว่า f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ต้องสอดคล้อง สาม เงื่อนไขต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งก็คือ fa หาค่าได้ ข้อที่สอง ลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ a หาค่าได้ และข้อที่สามก็คือ ลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ a กับค่า fa ต้องเท่ากันนะคะ ก็คือค่าที่ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองมีค่าเท่ากันนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเราจำบทนิยามความต่อเนื่องได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการตรวจสอบความต่อเนื่องของกราฟกันค่ะ เรามาที่กราฟ G นะคะ กราฟ G ก็จะมีลักษณะเช่นนี้ใช่ไหมคะ จะเห็นว่ามันจะมีปัญหาตรง x เท่ากับสี่ใช่ไหมคะ อันนี้แกน x นะคะ ส่วนตัวนี้คือแกน y นะคะ ไอ้เจ้ากราฟ G เนี่ยจะมีปัญหาที่ x เท่ากับสี่ ทีนี้เราจะมาเช็คว่าที่ x เท่ากับสี่เนี่ยกราฟ G ต่อเนื่องไหม เราก็ใช้บทนิยามความต่อเนื่องของกราฟตะกี้นี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือต้องหา จี เอ A ในที่นี้คือสี่นะคะ ดังนั้นเราก็หา จี สี่ นะคะ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เป็น จี สี่ นะคะ ขอแก้ไขนิดนึง จี สี่ ของเราจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เป็นไงคะ จะเห็นว่าเราก็เช็คดูค่ะเนี่ยค่ะ x เท่ากับสี่ตรงนี้ จี สี่ เนี่ย เป็นไงคะ ค่ามันตรงกับค่าไหนไหม มันไม่ตรงเลยค่ะ มันไม่มีค่าจริงใดๆเลย ดังนั้นเราก็กล่าวว่า จี สี่ เนี่ยเป็นไงคะ ไม่นิยามหรือหาค่าไม่ได้นะคะ ก็คือกราฟ G เนี่ยจะไม่นิยามที่ที่ x เท่ากับสี่นะคะ ต่อไปเรามาเช็คลิมิตซ้ายแล้วก็ลิมิตขวาของ G ค่ะ ลิมิตซ้ายอยู่ตรงไหนคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านซ้ายนะคะ เป็นไงคะ ลักษณะกราฟมันก็จะมีพฤติกรรมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่งซึ่งจากพฤติกรรมอย่างเงี้ย เรากะว่ากราฟอ่ะมันมีค่าลิมิตเป็นไงคะ เข้าสู่ค่า infinity นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าลิมิตของ จี เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านซ้ายเป็นไงคะ กราฟของมันเป็นไงคะ เข้าใกล้ค่า infinity นะคะ ดังนั้นเราก็ตอบเป็นเท่ากับ infinity นะคะ ทีนี้มาดูลิมิต จี เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านขวาเป็นไงคะ ทางด้านขวาก็อยู่ทางด้านนี้ของมือเรานะคะ เป็นไงลักษณะกราฟคะ มันมีลักษณะที่เป็นไงคะ ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งลักษณะกราฟหรือว่าพฤติกรรมกราฟของมีของที่มีลักษณะเช่นนี้ เรากล่าวว่ามันเข้าใกล้อะไรคะ เข้าใกล้ลบ infinity นะคะ ลบ infinity โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าขึ้นข้างบนเนี้ยก็คือเข้าใกล้บวก infinity ลงข้างล่างเนี้ยคือเข้าใกล้ลบ infinity จะเห็นเป็นไงคะ จะเห็นว่าลิมิตซ้ายแล้วก็ลิมิตขวามันเป็นไงคะ ไม่เท่ากัน ดังนั้นลิมิตของ gx เป็นไงคะ ก็จะหาค่าไม่ได้ค่ะ หาค่าไม่ได้ ทีนี้เราก็มาทำการสรุปว่า g กราฟ g เนี่ยต่อเนื่องที่ x เท่ากับสี่ไหม ปรากฏว่ามันเป็น infinity แล้วหาค่าไม่ได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นไม่ผ่านทั้งสองเงื่อนไขเลยค่ะ เราก็สามารถสรุปได้เลยว่ากราฟ g เป็นไงคะ ไม่ต่อเนื่องนะคะ ที่ไหนเอ่ย ไม่ต่อเนื่องที่ไหนคะ ที่ x เท่ากับเขียนให้ ที่ x เท่ากับอะไรคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ หมายถึง x เท่ากับสี่นะคะ ดังนั้นเราก็เขียน x เท่ากับสี่ โอเคค่ะ มีใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอ stop ก่อน